สวัสดีครับและวันนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกห้วยแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับน้ำตกจะสวยงามขนาดไหนและเส้นทางการเดินทางจะเป็นยังไง ติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ มาถึงแล้วไปลุยกันเลย น้ำตกนี่มีอยู่ เพิ่นว่ามีกี่ชั้นสามชั้นเนาะ ชั้นแรกนี่ โอ้วันนี้มี มีนักท่องเที่ยวมาตัวนี้ ไปดูซิว่า มีใครเล่นน้ำพ่อง ลุงที่นอนนั่นตื่นแล้ว โอ้ดังได้ปะ โอ้นี่บรรยากาศรอบข้างนะครับนี่ ต้นไม้สูงสูง ทึนทึน โอ้บรรยากาศร่มเย็น โอ้นี่ก็มีนี่ก็มี นี่ครับนี่ครับ โอ้โหว่ากล้องหันก่อนนะ มาหันเนาะ มันป่าไม้มันบัง เดี๋ยวเราลองไป ตัวท็อปเลยก็คือ ชั้นที่สามที่มีสะพานไม้ไผ่ โอ้ <laughs> โอ้นี่ชั้นแรกกันเนี่ยฮะ ลองไปดูอ่ะ ลองไปดูเนาะ <laughs> โอ้ โอ้สวยงามขนาดเลย <laughs> นี่ชั้นแรกอะครับเนี่ย นี่ชั้นแรกเนาะ โอ้งามขนาด ตังบนงามเดี๋ยวนี้เนาะเนาะ โอ้ นี่น้ำตกห้วยแก้วตำบลดอยหางเนาะเนาะอ๋อ โอ้นี่ชั้นแรก ก็เล่นน้ำเย็นเนาะ <laughs> เอาละเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปชั้นชั้นบนต่อ <laughs> ขอบคุณครับ นี่จันที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวมี จันที่สองจันที่สามงามกว่านี้ อู้ เย็นแตะ บรรยากาศ เส้นทางที่แบบ จะไปน้ำตกจันบนนี่ก็ธรรมชาติมากๆเลย แต่เตียวต้องระวังน้อยหนึ่งเพราะว่า มันมื่น โอ้ โอ้โห ร่มเย็นครับร่มเย็น โอ้นี่ต้น โอ้ต้นไม้ที่นี่ แต่ละต้นนี่สูงๆทั้งนั้นเนาะ ว่าไงสาวน้อย สูงไหม สาวน้อยหน่อยหรือยังไหนดู ยิ้มหน่อยดิ เงย โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ นี่ตั้งลุ่มนี่ กล้องนี่ซูมมาได้เฮาบ่ต้องซูมกันละ ไปดูใกล้ๆกันเลย ซูมไปก็เท่านั้นครับ สู้ไปดูใกล้ๆดีกว่า ทางลง ลงตั้งไหนโอ้ยตั้งนี้ลงบ่ได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาทาง ลงแป๊บหนึ่ง โอ้นี่คือทางเดินเด้อครับ ทางเดิน โอ้ อ๋อนี่มีทางลง มีทางลงด้วยครับนี่ แต่ก็ว่าจะ ชันๆสักหน่อย นี่น่าจะจานที่สองนะครับ น่าจะจานที่สอง ก่อนนี้คือตังลงมันก็ปะข้อ เวลาลงก็ต้องระวังหน่อยนะครับถ้าจะฮือดีอ๋อ เกิดผ้าใบนะครับ อัลลอฮ์ ถ้าจะฮือดีอ๋อเกิดผ้าใบนะครับ อันนี้ผมกระโดดลงเลยนะ โอ้นี่ โอ้น้ำเย็นแต่แต่ โอ้นี่ขนาดจานที่สองนะครับนี่ งามขนาดนี้เลยนะครับนี่ โอ้เย็นแท้ๆ เย็นขนาดเลยครับ แม่น้ำนี่ <laughs> น้ำตกนี่ก็จะมีเป็นช่วงหนึ่งนะครับเพื่อเตียวระวังหน่อยเพราะว่าบางที่มันก็ลึกอยู่นะ อันนี้คือตกไหลไปทางปุ้นเนาะ โอ้ ครับนี่จานที่สองอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูแหมมุมหนึ่ง นี่นะครับ อ๋อ ถือว่าธรรมดาเลย แต่ยังหมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป ยังหมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นสามชั้นสามนี่คือ ไฮไลท์เลย จุดที่น่าสนใจ แต่ขนาดนี้ก็ งามแล้วนะครับเนี่ย งามแล้ว เดี๋ยวบางคน บางคนอยากจะชมมุมตังปุ้นห้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิ๊กไปใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิ๊กมาให้ชมมุมนี้ใหม่อ่ะ บางคนบอกว่าเอ้ยอยู่มุมนี้ถ่ายห้องให้หัน อันนี้นะครับ อันนี้ครับนี่อยู่มุมด้านนี้ถ่ายให้ดู โอ้งามแต่ครับ งามแต่ บรรยากาศรอบข้างนี่ก็ธรรมชาติแต่นะครับ ธรรมชาติแต่เลย ตังที่ผมลงมากับตังตังนี้นะครับมันจะชันๆสักหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปจันจันสามบนปุ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปจันสามดีกว่า ตังเตียวเหรอ โอ้ โอ้เดี๋ยวผมต้องขึ้นนี่แหมนะครับเนี่ย ตังที่มาตะกี้แล้วขึ้นนี่เลย <laughs> ถือว่า adventure สมจริง โอ้ มาแล้ว อ๋อ <laughs> เออ อันนี้ตะกี้ไออยู่ลุ่มปุ่นไฮอ่ะ ความจริงขึ้นมาเนี่ยเนาะปุ่นหานะน้อยเนาะ เออ นี่ครับนี่ครับ อันนี้ขึ้นมาแบบใกล้ๆละ ตะกี้ผมอยู่ลุ่มปุ่นไฮ งามขนาดเลย อันนี้ อันนี้คือตังที่จะขึ้นไปชั้นสามนะครับ
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร ที่ไหน
บอกไว้ที่อ้ายอ่ะ
เออมีเนี่ยกัน มันมันซ้อนกันนี่อ่ะ กำกัน โอ้น้ำตกนี่ก็งาม อ่ะ อันนี้ชั้นที่สองอยู่เนาะ เดี๋ยวไอ้ขึ้นไปชั้นสามก่อน เคยไปเด้อ ถ่ายรูปอยู่ย่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชั้นสามกันนะครับ ไปชั้นสามกันต่อ ก็น่าจะลงเล่นน้ำยากอยู่นะครับเนี่ย เพราะมัน ทางลงมันก็หายากอยู่นะ แต่ว่าจันหนึ่งตะกี้ละออนเป็น ลงเล่นกันเนาะ มาแล้วมาแล้วชั้นสามด้วยครับ โอ้ย ก็คืออย่างว่านะเนาะ มันเตียวยากหน่อยนะครับ มามาชมชั้นสามกัน โอ้ย อีทเนอร์นี่นะ อีทอยู่ครับ ก็ไปมันไก่อยู่นะนี่ อยู่นี่นี่ได้ยินเสียงธรรมชาติชัดเจนเลย โอ้ อ่ะ โอ้นี่ก็ โอ้ เอ้า นี่น่าจะ โอ้หมื่นขนาดเลย ยังบัจใจชั้นสามนะครับเนี่ย แต่น่าจะเป็นน้ำที่ไหลมาจาก ชั้นสามนั่นแหละ โอ้หมื่นขนาดนะครับเนี่ย คือ ถลายลงเลยนะนี่นะ คือถลายลงเลยนะ อ๋อนี่ครับ โอ้ บรรยากาศก็ โอ้ งามงาม จะลง จะลงไปดูนะครับ โอ้ โห สุดยอด งามครับงาม เอาละเอาละ ไป ชั้นสาม ที่มีสะพานไม้ไผ่เลยครับ นี่ก็น่าจะชั้นสามแล้วล่ะแต่น่าจะเป็นห่างน้ำตก โอ้หมื่นขนาดเลยไปลงมาเด้อ
เร็วๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะได้พบกับน้ำตกอันแสน
โอ้ย นำไปแล้ว แม่ละแม่ละนี่ชั้นสามแต่เป็นหางน้ำตก โอ้ แม่นขึ้นตั้งนานมานั่น อ๋อ โอ้มีนักท่องเที่ยวด้วย โอ้ถึงแล้ว เอาไปแล้ว
ไปกันเลย
โอ้ แม่ลาถึงที่ สะพานไม้ไผ่แล้วเนาะ โอเคเลย โอ้ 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 ถึงแล้วครับถึงแล้ว <laughs> โอ้
สวยงามมากๆ
นี่ก็คือ สะพานไม้ไผ่เนาะ ที่เข้ามาตะกี้เนาะ นี่คือชั้นสามเลย
ชั้นบนสุด
อ่า
สวย
สวย ว้ามีนักท่องเที่ยวด้วย งามแต่เนาะเนาะ <laughs> มื่นเนาะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสุมานะครับ เดี๋ยวข้ามไปนี่ก่อน <laughs> ถ่ายมุมให้ครับ ครับผม โอ้ สูงขนาด โอ้ โอ้ นี่ครับน้ำตกห้วยแก้วชั้นที่สาม น้ำตกห้วยแก้ว จังหวัดเชียงราย สวยงามครับ สุดยอด ตรงนี้ อ๋อ
สวยงามมากๆค่ะ
และนี่ก็คือน้ำตกห้วยแก้วตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ สุดยอด
สวยงามมากๆ